ให้มากกว่านั้น
ผอหมอ
อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ แค่เธอได้ลองคิดเปิดใจออกมาได้รู้จักกันสักนิด
โคตรเพราะถ้าลงแข่งชนะเลย
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ก็แค่เธอได้ลองคิดเปิดใจออกมาได้รู้จักกันสักนิด
ผมให้เป็นที่หนึ่ง
ขี่รถเข้าไปเลยได้ไหมเนี่ย
ในดวงใจนะฮะ
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
ว่าจบก่อนไม่เป็นป่า
สุดยอดเลยครับผอ
สุด
นี่คือถึง
ผอร้องที
ค่ะลงคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้
จากผลคะแนนนะคะ
ถึงไม่ใช่เบอร์ดี้ก็อยากเป็นหนึ่งในใจคุณนะ
เป็นหนึ่งในใจนะฮะ
ขอดอกกุหลาบคืนหน่อย
ขึ้นไปให้คะแนนผอได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้ได้ได้
ได้เลยฮะ
เมื่อกี้เราปิดงาน
ถึงไม่ใช่เบอร์ดี้ก็อยากเป็นหนึ่งในใจคุณนะครับ โอ้โหผอร้องทีนี่
เอาไปเลย
ละลาย
ดอก
อะไรจริง
ใช่ป่ะพี่สกา
ไปไหนแล้ว
เออ
ไปไหนแล้วดาวิไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เหี้ยอย่างเพราะ
ก็ได้นะครับ ขึ้นไปยืนรอบนเวทีนะครับ จะตัดสินแล้วนะ
มัน